สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINERANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ก็ มาจะว่ากลับมารีวิวตัวละครเดิมๆ collabo เดิมๆนะครับก็ จะว่าไงดีเพราะว่าตัวละครนั้นผมก็เคยนำมาติดทีมแบบโอ้โห นานแบบนานโคตรนะแต่ตอนนี้การมาของ ท่านอายนะผมก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนทีมโอเค ก็ต้อง Ranger ตัวนั้นก็ต้องเด้งออกไปนั่นก็คือเบลคาเนลนะก็คือตัว reset ประจำทีมของผมเองนะครับโอเค ผมคิดว่าเนื่องด้วยปัจจุบันนี้ตัว reset เนี่ยมันก็ไม่ได้ค่อนข้างจะดูแบบดูจำเป็นอะไรขนาดนั้นถ้าเทียบกับ เกมสมัย2เกือบปีหรือ2ปีที่แล้วนะเพราะว่าช่วงก่อนๆเราจะยัง ต้องใช้ตัว reset ในการเพื่อมา reset skill ให้กับ Ranger ของเรานะครับ แต่ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ต้องแล้วไงเพราะว่ามีทั้งเกียร์โจมตี เกียร์ใช้ skill โดนแน่นอนเกียร์ลด cooldown skill นะครับแล้วก็ เกียร์ใช้ skill อีกครั้งนะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยก็ทำให้ตัว Ranger reset ปัจจุบันเนี้ยก็ผมแทบน้อยนะน้อยที่แบบจะเห็นนะ แต่เดือนที่แล้วเขาก็ยังมีตัวแสงมืดออกมาก็คือแซลลี่พิชเชอร์นะที่ เป็นตัวละคร reset นำกลับมาขายอีกครั้งนะแต่เนื่องด้วยมันมีความสามารถ hyper ก็คือการขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับซึ่งมันทำให้ ลีกบนตำนานเขาได้นำกลับมาใช้นะก็คือเป็นพวก ตัว reset นำกลับมาติดทีมอีกเหมือนเดิมนะครับโอเค แต่ นั่นลีกทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าตัว reset ก็ยังเห็นอยู่นะ ประมาณนั้นนะครับโอเคก็สำหรับเบลคุงเนี่ยผมคิดว่าตัวแทนมันก็คือบากินะครับซึ่งมันทำให้เบลคุงเนี่ยดูแบบ ด้อยค่าไปเลยนะก็จะว่าไงดีทำให้ เบลคุงไม่ค่อย มีใครจะนิยมใช้นะซึ่ง อาจจะทำให้มันดูแบบ <laughs> ดูไร้ค่าไปเลยนะในสายตาของ คนที่มีบากินะครับก็บากิมันเก่งทุกอย่างนะแถมมีความสามารถ hyper ที่แบบเพิ่มแร่ด้วยนะครับแต่ถ้าเทียบกับเบลคุงแล้วมีแค่ความสามารถ hyper สร้างร่างโคลนเนี่ยแบบ ผมมองว่าบากิยังเก่งกว่าเดิมแถมมีค่าแฝงที่ดีกว่าแถมเป็น9ดาวด้วยนะครับซึ่งก็ตามนั้นนะครับส่วน เบลคุงก็ จะถามว่า skill คล้ายกับบากิมากไหมมันก็คล้ายนะแต่ว่ามันก็มีบาง skill แบบ อย่างเช่น skill reset เนี่ยบากิเขาจะเป็นการ buff เพิ่มโล่อมตะแล้วก็ reset cooldown นะครับแล้วก็น่าจะ หุ้มมาด้วย อะไรมีเพิ่มพลังโจมตีไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่เบลคุงอ่ะ มี reset skill แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็ skill damage ที่ค่อนข้างจะเหมือนกันก็คือการติด ทำให้ศัตรูติด stun นะก็ตามนั้นนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายทะลุมาตะประมาณนั้นนะโอเค ก็เบลคุง ผมก็ใช้ในร่าง ultra นะครับเพราะว่าเป็น ผมจะพยายามปล่อยตัวให้เบลคุงออกมา reset ช่วงก่อนก็เลยทำให้เบลคุงต้องใช้ร่าง ultra นะครับเพราะว่าไม่ใช้ร่าง hyper แต่ร่าง hyper ก็ดีนะเพราะว่ามันมี skill สร้างร่างโคลนนะแต่ร่าง ultra มีดีหนึ่งอย่างก็คือเขาจะ stun ได้นานขึ้นมากกว่าร่าง hyper นะร่าง hyper เขาจะ stun แค่3วิประมาณนั้นนะครับโอเค มาก็หลังจากที่ไม่ได้ใช้ตัวเบลคุงมานานเนี่ยผมคิดว่าทีมผมก็ถามว่าสมดุลมากขึ้นไหมที่ไม่ได้ใช้เบลคุงผมคิดว่าก็ค่อนข้างจะสมดุลนะแต่แถมไม่มีข้อเสียอะไรเลยถ้าเอาเบลคุงออกไปอ่ะ ก็ มันเป็น จะว่าไงดีเพราะว่า Ranger ทีมผมมันไม่ได้แบบต้องพึ่งตัว reset อะไรขนาดนั้นนะโอ้โหทีมนี้ยังมีอยู่นะ <laughs> ลิตเติ้ลลูกี้นะเบล ทีมนี้ยังใช้อยู่นะครับโอเค ทีมนี้มีตัว reset ไหมโอ้โหไททาเนียไททาเนียก็เป็นอีกหนึ่งตัว reset ที่ผมคิดว่าน่าจะเห็นบ่อยในลีกทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเทียบกับลีกตำนานแล้วเนี่ยผมคิดว่าซารี่พิชเชอร์เนี่ยค่อนข้างจะ มีมากกว่านะครับ แต่ถ้าย้อนไปก่อนที่ซารี่พิชเชอร์จะมาก็ตัว reset เนี่ยแทบไม่ค่อยมีเลยนะสำหรับลีกตำนานนะครับประมาณนั้นนะโอ้โหทีมนี้ผมลืมไปว่าเขามีตัวบินหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้ดูซะด้วยนะโอเคผมไม่ชอบตัว reset อีกหนึ่งข้อก็คือมันค่อนข้างที่แบบออก skill buff เกินไปนะซึ่งทำให้บาง skill ที่เราต้องการอ่ะมันไม่ออกไงซึ่งมันก็อาจจะเป็นจุดเสียของ Ranger ไอ้พวก reset cooldown skill นะครับ แต่ถ้าเทียบกับบากิแล้วผมเชื่อว่าบากิมันยังจะใช้ skill แบบ skill 1 skill 2แบบอย่างละ50-50นะ แต่บางตัวแบบโอ้โหใช้ skill buff อย่างเดียวเลยนะบากิมันยังได้ออก damage บ้างนะโอเคโอ้โหเบลคุงผมยืนไม่ได้เลยนะก็อย่างว่าแหละครับก็ Ranger ที่ค่อนข้างจะเก่านะครับจะว่าเก่าก็ไม่เชิงนะแบบค่าแฝงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าทุกวันนี้โอ้โห เลมนี่เก็บเรียบเลยนะสลับธาตุไฟทั้งหลายแหล่เนี่ยเล่นค่อนข้างจะยากนะครับ โอเคแต่ว่าการมาของท่านอายเนี่ยผมคิดว่าท่านอายเนี่ยค่อนข้างจะยืนนานอยู่นะสลับ ตัว Ranger ที่เป็นธาตุไฟนะครับเพราะว่า Ranger ธาตุน้ำทุกวันนี้ก็ตัวโหดก็เยอะนะแต่ก็ยังจะคงสู้ไอ้พวกธาตุไม้ไม่ได้นะครับเพราะว่าธาตุไม้เนี่ยก็เป็นธาตุที่ค่อนจะ OP เป็นพิเศษนะ ถ้าใครมีก็ ธาตุไม้ดีๆสักไม่ใช่สิธาตุไฟดีๆหรือว่าธาตุน้ำดีสักตัวก็คงจะดีนะครับ ผมคิดว่าธาตุน้ำที่สุดณตอนนี้ก็คงจะเป็นเลมนะที่ค่อนข้างจะแบบดูครบเครื่องนะครับ โอเคส่วนธาตุไฟเนี่ยก็ผมก็ยังจะยกไปทางไอนะเพราะว่าไอ เป็น Ranger มาใหม่ collabo ใหม่ที่แบบค่อนข้างจะแบบ ตัว Ranger สามารถติดคีย์ได้ทั้งที่ตัวเองเป็นสายไหวพริบแบบโอ้โห ดูแบบค่อนข้างจะแบบโอ้โห <laughs> มันเกินขีดจำกัดของ Ranger ไปนิดหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นทางแบบตัวจังไรอะไรประมาณนั้นโอ้โห โอเคเนี่ยก็การมีเบลเข้ามาก็ทำให้ทีมผมจะว่าเล่น บางครั้งก็เล่นยากบางครั้งก็เล่นง่ายนะในบางจังหวะของ Ranger นะครับ ทีมนี้เขาโหมีตัวบินนะผมไม่อยากจะยุ่งนะครับเพราะว่าผมเอาตัวการบินออกไปแล้วนะซึ่งวันนี้ก็จะมาวัดไอ้พวกทีมที่มีตัวบินเลยโอ้โหแซลลี่ ผมคิดว่าค่อนข้างจะน้อยนะสำหรับทีมที่ไม่มีตัวบินนะเพราะว่าแต่ละทีมเขาก็จะมีตัวบินอย่างน้อยหนึ่งตัวนะโอ้โหทีมนี้ ไม่มีตัวบินแต่ว่า Ranger เขาค่อนข้างจะโหดเลยนะแต่เขาไม่เป็นไรนะบวกเลยแล้วกันนะโอเค มาโอเคสำหรับใครที่ยังใช้ตัว reset อยู่ก็บอกข้อดีข้อเสียกันได้นะครับส่วน ข้อเสียผมก็พูดไปแล้วนะก็คือ <laughs> มันออก skill มัน skill buff มันออกบ่อยเกินไปไงซึ่งทำให้ Ranger เราไม่ได้เล่นนะ โอเค จะว่าไม่ได้เล่นก็ไม่เชิง Ranger เราไม่ได้ออก skill ที่เราต้องการจริงๆอ่ะ อย่างเช่นเจมเมอร์เนี่ยเขาจะไปออก skill buff ซะส่วนมากซึ่งทำให้แบบ skill เสกอ่ะมันไม่ออกไงซึ่งทำให้ Ranger เขาแบบยืนได้ ซึ่งจำเป็นมากเลยถ้าเจมไม่ได้เสกเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะแบบ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะไม่มีอะไรเลยนะสำหรับเจมเมอร์นะ เพราะว่า skill ของเขามันขึ้นอยู่กับ skill เสกทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเสกโดนก็ทีมของเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับโอเคแต่พอตัว reset เข้ามาก็ทำให้โอ้โหเจมกู <laughs> ก็ def อย่างเดียวเลย skill buff โอ้โห ทีมนี้โอ้โหไซรี่พิชเชอร์นะแล้วก็ไททาเนียอ๋ออีกหนึ่งตัวนะครับผมคิดว่าไททาเนียเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นตัว reset ที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะเพราะว่ามันเป็นตัว reset ที่แบบมันเพิ่มความกว้าง skill 20% เลยนะถ้าสมมุติ ความกว้าง skill คุณกว้าง300จุดอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มไป360จุดเลยนะเพราะว่ามันเพิ่ม 20% นะครับโอเค แถมเพิ่มความแม่นยำของทักษะด้วยนะเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะชอบนะเพราะว่ามันทำให้ Ranger แบบรู้สึกได้เลยว่ามัน skill มันแม่นขึ้นแบบผิดปกตินะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับบากิแล้วบากิเขาไม่มีแบบ buff เพิ่มความแม่นยำทักษะเนี่ย มันก็ skill แม่นอยู่ดีนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแม่นพื้นฐานของ Ranger นะครับโอเค เหมือนกับ ค่า อัตราแม่นยำทักษะเนี่ยมันค่อนข้างจะไปเพิ่มให้ Ranger ที่ไม่มีความแม่นยำเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับไปเสริมกันนะ แต่ว่าทีมนี้ค่อนข้างจะตึงอยู่นะ โอ้โห พอเบลคุงเข้ามาผมสังเกตได้เลยว่าเอมิเลียผมมันจะ skill บ่อยแบบมากมากมากนะแต่บางครั้งผมก็อยากจะให้เอมิเลียผมตีธรรมดานะเพราะว่าบางครั้ง damage การตีธรรมดามันค่อนข้างจะมากกว่า damage skill ประมาณนั้นนะครับโอ้โหโทรศัพท์มีการกระตุกเล็กน้อยจนถึงปานกลางเลยนะ ก็เอมิเลียยืนได้นานขึ้นเพราะว่า skill ทั้ง skill buff skill damage ก็ค่อนข้างจะออกได้ถี่ขึ้นนะครับโอเคแถมผมก็ยังติดเกียร์ อัตราการใช้ทักษะ อีกครั้งนะ การก็นั่นก็คือการเบิ้ลทักษะนั่นแหละครับโอเคทีมนี้มีเรียวนาดบินนะ สักหน่อยไหมผมคิดว่าน่าจะซัดสักหน่อยละเพราะว่า ยังไงล่ะมันกลับมา ทำอะไรโง่ๆ <laughs> อะไรโง่ที่แบบโอ้โหรู้อยู่แล้วว่าเขามีตัวบินแต่ไม่เอาตัวกันบินเข้านะเพื่ออะไรนะ โอเคเราก็มาวัดดวงกันดีกว่ามันจะได้ตื่นเต้นนะ แต่ผมคิดว่าก็คงจะอาจจะนะ โอ้โหแม่นขึ้นไหมแม่นขึ้นหรือเปล่า สำหรับตัวเบลคุงเนี่ยหลังจากที่ผมใช้งานมาเกือบปีนะ ตั้งแต่ช่วงออกมาแรกๆอ่ะ ผมคิดว่าตัวเบลอ่ะมันมีดีแค่การ reset skill นะ มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยมันก็เพิ่มแค่ มันเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหม ก็ประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวขอดูอีกครั้งนะโอเคเพิ่มแค่พลังโจมตีก็แค่นั้นเองนะส่วนเรื่อง buff เพิ่มความแม่นยำทักษะเนี่ยผมคิดว่าก็ค่อนข้างจะสำคัญนะสำหรับตัวบินไม่ใช่ตัว reset skill ประมาณนั้นละกันโอเควันนี้ก็มาทดลองจะว่ามาทดลองก็ไม่เชิงนะก็มากึ่งรีวิว Ranger ด้วยแล้วก็ทดลอง Ranger ด้วยนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมแต่ละทีมผมค่อนข้างจะแบบเห็นตัว reset แบบน้อยลงจะว่าน้อยลงทุกทีนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะแบบออกมาไม่บ่อยนะสำหรับตัว reset นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวแรกเลยมั้งที่เป็นตัว reset ใน ธาตุปกตินะครับปกติแล้วตัว reset จะอยู่ในแสงมืดนะครับไล่ตั้งแต่อลิติกิแซลลี่อนุบาลแล้วก็มาเบลคุงนะจากเบลคุงก็เป็นไททาเนียจากไททาเนียก็เป็นบากิแล้วก็มาแซลลี่พิชเชอร์นะครับอันนี้ตามไทม์ไลน์จริงๆนะครับโอเค ก็คลิปนี้ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก็สวัสดี